ลำไส้ขอร้อง เอาใจไส้ ห่างไกลมะเร็งลำไส้ แคมเปญดีๆ เพื่อสุขภาพคนไทย ที่โยเกิร์ตดัชชี่ จับมือร่วมกับสถาบันมะเร็งแห่งชาติ โดยมีน้องลำไส้เป็นตัวแทน มาขอร้องให้คนไทยทั่วประเทศ เอาใจใส่ ดูแลลำไส้ ลด ละ เลิก พฤติกรรมเสี่ยงที่นำไปสู่โรคมะเร็งลำไส้ พร้อมมอบโยเกิร์ตดัชชี่ ให้กับประชาชนทั่วไปผู้มารับบริการ ณ สถาบันมะเร็งแห่งชาติตลอดทั้งปี แคมเปญนี้ยังมีบทเพลงที่ถูกแต่งจากคอมเมนต์กิจกรรม เสียงจากลำไส้ ที่ได้บอลณดลมาร่วมแต่ง ร้อง เล่น เอ็ม วี ในบทเพลงลำไส้ขอร้อง เพื่อให้ทุกคนหันมาดูแลสุขภาพลำไส้อีกด้วย และทุกคนสามารถมีส่วนร่วมช่วยเหลือผู้ป่วยโรคมะเร็งได้ เพียงซื้อโยเกิร์ตดัชชี่ ผ่านสาวดัชมิลและดีไลท์ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ โดยทุกๆการซื้อโยเกิร์ตดัชชี่หนึ่งถ้วย จะมอบเงินให้กับสถาบันมะเร็งแห่งชาติ ถ้วยละ สิบ สตางค์เพื่อดูแลผู้ป่วยโรคมะเร็งต่อไป